วัสดีครับ ก่อนหน้านี้เราเคยออกแบบ One Bit Full Adder โดยการใช้การวาดนะครับภาพวงจร ในคราวนี้เราจะเขียนเป็นลักษณะของโค้ดภาษา VHDL โดยวิธีที่เราใช้ในวันนี้เรียกว่า structural VHDL โดยวิธีนี้จะเป็นการเขียนโค้ดเพื่ออธิบายการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ต่างๆใน Architecture จากรูปวงจรที่เราเห็นซึ่งอาจจะเป็นรูปที่เราวาดหรือว่าพิมพ์ออกมาบนแผ่นกระดาษก็ได้นะครับ เราจะนำมากำหนดชื่อของอุปกรณ์และชื่อของสายเชื่อมต่อภายในนะครับสายสัญญาณเชื่อมต่อภายใน internal signal ตรงนี้ โดยกำหนดส่วนอุปกรณ์จะเป็นชื่อ U0 U1 U2 U3 U4 U5 ถึง U6 นะครับกลุ่มสีแดงตรงนี้ แล้วก็ internal signal ก็เป็น S0 S1 S2 S3 แล้วก็ S4 ส่วน signal อีกกลุ่มหนึ่งที่มีเดิมอยู่แล้วก็คือ A B C in แล้วก็ sum C out ที่เราเคยออกแบบไว้ เมื่อได้ชื่อของอุปกรณ์แล้วก็สัญญาณต่างๆแล้ว เราก็จะนำสิ่งที่เรากำหนดเนี่ยไปออกแบบโค้ดในภาษา VHDL ต่อไป เริ่มต้นสร้าง New Project Wizard สร้างโปรเจกต์ใหม่ สร้างโฟลเดอร์กำหนดชื่อโปรเจกต์ชื่อเดียวกับโฟลเดอร์นั้นก็ next next แล้วก็เลือกเบอร์ IC ที่เราใช้เลือกตระกูล Max 3000A แล้วก็ EPM อันนี้คือกับเราใช้เบอร์อะไรเราใช้ตอนนี้เราใช้ 3064 ALC CC 10 next แล้วก็ finish นั้นก็จะเริ่มต้นการเขียนโค้ด ไปที่ไฟล์ new เลือกกลุ่ม Design File ไปที่การออกแบบ VHDL File VHDL File โอเค ก็จะปรากฏหน้าต่างสำหรับการเขียนโค้ดของเรา เขียนและแก้ไขโค้ด ในตอนนี้เราจะผนวกเอาไฟล์ library เข้ามาที่โค้ดของเรา โดย library นี้เราจะเข้าไปดูได้ใน Altera ครับในโฟลเดอร์ที่เราติดตั้ง Quartus ไว้ เข้าไปใน libraries ก็ VHDL นี่เราใช้ 2 library ก็คือ Altera กับ IEEE ลองมาดู IEEE ก่อน ครับที่ std 1164 ตัวนี้ นี่ก็จะเห็นด้านในของตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ มีทั้งส่วนของฟังก์ชัน ส่วนการประกาศค่าคงที่และค่าต่างๆนะครับ ซึ่งเราถ้าเราใช้เราก็ต้อง include library เหล่านี้เข้าไปนะครับ ถ้าเราลืม include ก็จะทำให้ในขั้นตอน compile ก็จะเกิดการเตือนหรือ error ขึ้นนะครับ ก็จะเตือนหรือ error ขึ้น โค้ดในส่วนของ library นะครับ IEEE ที่เราผนวกเข้ามากับตัวไฟล์ของเรา ที่เราใช้ก็เป็น std logic ต่อไปเป็นส่วนของ entity นะครับ ไฟล์ที่เราสร้างเมื่อกี้ แรกเราก็จะประกาศพอร์ต เป็นส่วนของ Input ก่อนนะครับ นี่แล้วแต่เราจะกำหนดอะไรก่อนหลัง ประกาศให้ AB แล้วก็ Carry In เป็นพอร์ตแบบ Input นะครับ Input ก็ประกาศให้เป็นชนิด std logic ทาง output ก็จะเป็น sum กับ carry out กำหนดเป็น output นะครับ น่าจะครบ ปิดท้ายด้วย end นะครับ Advanced struct สังเกตดู 2 จุดนี้ ต่อไปเป็นส่วนของ Architecture ในคราวนี้เราจะออกแบบโดยใช้วิธี Structural ตั้งชื่อ Architecture ตรงนี้ว่า Logic Diagram อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา แต่ไม่ควรไปซ้ำกับคำสงวนหรือที่ได้ถูกประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เราจะเซฟไฟล์ไปก่อน ต่อไปเราจะประกาศ internal signal ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด 5 ตัวคือ S0 S1 S2 S3 จนถึง S4 นะครับ ให้เป็นชนิด SD Logic ในตอนนี้เราจะเขียนโค้ดเพื่อจะอธิบายโครงสร้างของตัววงจร ซึ่งจะเห็นว่าต้องใช้ Exclusive OR AND Gate แล้วก็ OR Gate ทั้งหมดเป็นแบบ 2 Input นั้นเราจะเข้าไปดูใน Library ก่อนนะครับ โดยเข้าไปในโฟลเดอร์เดิมที่เคยไปดู Library IEEE จะเห็นว่ามี Altera Library Altera อยู่ในนี้เราก็จะเข้าไปดูที่ Mac Plus 2 นะครับ Mac Plus 2 ก็จะเห็นข้างในของ Mac Plus 2 โดยตรงนี้เป็นส่วนของตัว Package นะครับ Mac Plus 2 เราจะลองไปดูตัว AND Gate ก่อนนะครับ เบอร์ 7408 นะลองค้นหาดู เราก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นส่วนอุปกรณ์ที่เป็นเบอร์ 7408 มีอยู่ 2 Input เรียงลำดับนะ Input แรกต่อด้วย Input ที่ 2 แล้วก็สุดท้ายเป็น Output 1 ตัวนะครับ ลองดูเบอร์อื่น เช่น OR Gate 7432นะครับ 7432 ก็จะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายกัน 7408 แล้วก็ Exclusive OR Gate 7486 นะนี่ก็เป็นส่วนของ 7486 Exclusive OR Gate นั้นเราก็จะ include library Altera นี้เข้ามากับโค้ดของเรานะครับ Package Max Plus 2 เมื่อเราหนวกเอา library Altera เข้ามาแล้วก็เราก็จะสามารถใช้งาน AND Gate OR Gate แล้วก็ Exclusive OR Gate 7408 7432 แล้วก็ 7486 ได้แล้ว โดยจากรูปวงจรเรามาเขียนในส่วนของ Unit 0 นี้ก่อนที่เป็น Exclusive OR ตัวแรกทางด้านซ้ายตรงนี้ จะเห็นว่าตัวนี้จะรับ Input มาจาก Input A แล้วก็ Input B ให้ Output ออกมาที่ Signal ชื่อ S0 ครับอันนี้เบอร์ 7486 นะครับ Exclusive OR ลองไปดูโค้ดครับ ต่อด้วย port map นะครับ ตรงนี้ก็จะป้อน Input เข้าไปก่อนตามลำดับนะ Input ที่ 1 ก็ป้อน A นะ Input 2 เป็นสัญญาณ Input B แล้วก็สุดท้าย Output ก็จะไปออกที่ S0 นะครับ Internal S0 Internal Signal S0 ต่อด้วย U1 นะครับ U1 ซึ่งตอนนี้ Input แรกรับสัญญาณมาจาก S0 Input ที่ 2 รับสัญญาณมาจาก carry in ตัวนี้นะครับ C in ตัวนี้จากพอร์ต input นะแล้วก็จ่าย output ออกไปที่พอร์ต output sum นะตัวนี้ เราลองไปดูโค้ดนะครับ Input แรก S0 นะครับ Input ที่ 2 C in Output ออกที่ sum นะพอร์ต output ต่อไปเป็นส่วนของ AND gate นะซึ่งมี U2 U3 และ U4 U2 รับมาจาก input port A แล้วก็ B นะครับ output ปรากฏที่ S1 U3 รับมาจาก input A แล้วก็ C in ให้ output ไปที่ S2 แล้วก็ U4 AND gate ตัวล่างสุดนี้ก็รับมาจาก B แล้วก็ C in output ปรากฏไปที่ S3 นะครับ S3 เรามาดูในส่วนของโค้ดอาจจะก๊อปตรงนี้มานะเป็นเบอร์ก่อน 7408 รับ Input จาก A แล้วก็ B Output ไป Signal S1 และเป็น U3 U3 รับจาก A แล้วก็ C in Output เป็น S2 U4 เป็น 7408 รับ input จาก B แล้วก็ C in output ไปที่ S3 ในส่วนของ OR gate U5 และ U6 ก็จะรับสัญญาณมาจาก S2 S3 นะครับเข้ามาที่ U5 output ไปที่ S4 ส่วน U6 รับมาจาก S1 แล้วก็ U4 ให้ output ไปที่พอร์ต output C out carry out นะครับเรามาดูโค้ด U5 ก่อนดังนั้นเราจะประกาศสร้างตัวไหนก่อนก็ขึ้นกับเรานะแต่นี้จะเรียงลำดับมาอย่างนี้ U0 U1 U2 U3 มาอย่างนี้เปลี่ยนเป็นเบอร์ 7432 OR gate ก่อนตัวนี้รับมาจาก S1 S2 แล้วก็ S3 ให้ output ไปที่ S4 นะส่วนตัวสุดท้ายคือ U6 OR gate ก็รับมาจาก S1 แล้วก็ S4 ให้ output ไปที่ carry out นะ output port โอเค save นะครับ กด Ctrl S บนคีย์บอร์ดนะก็ได้นะ Ctrl ค้างไว้แล้วกด S เมื่อเขียนโค้ดเสร็จแล้วก็ทำการ compile นะครับ start compilation หรือกดคีย์บอร์ด Ctrl L ก็รอดูผลการ compile ก็ no error นะครับ พร้อมที่จะทำในขั้นตอนต่อไป โดยเราจะกำหนดขาของ IC ไปที่ assignments pins Input นี่เราอันนี้ว่าผมต่อตัว Input ไว้แล้วนะก็กำหนดไว้อย่างนี้24 5 26แล้วก็ Output ก็เป็น sum เป็น 14 C out C out 15ก็16นะข้ามไปขาโอเคเป็นอย่างนี้นะ14 16 24 25 26โอเคครับแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไป เราก็จะ compile อีกครั้งหนึ่งหลังจากกำหนดขาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ต่อไปเราจะ ลองซิมนะครับ ลอง simulation ดู เพื่อตรวจสอบว่า โค้ดที่เราเขียนนั้น วงจรสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องหรือไม่ ซึ่งอาจจะมีผิดพลาดได้นะที่เราเขียนกันมา ไป ที่ไฟล์นะครับ new กลุ่ม verification ตรงนี้แล้วก็ debugging ไปที่ vector waveform file นะ waveform file แล้วก็โอเค เพื่อสร้าง waveform file ขึ้นมานะดับคลิกพื้นที่ว่างตรง นี้แล้วก็ ไปที่ Node Finder นะไปที่ Node Finder ใน Node Finder นี้เราก็ จะ กดปุ่ม list นะครับ เพื่อให้แสดง พอร์ตนะที่เรา ใช้จะเห็นว่ามี ครบนะครับเช็คดู ก็นำเข้ามาใช้ในการ simulation ใน waveform file ของเรา ต่อไปก็ ปรับค่า end time ตามที่เราต้องการนะผมจะกำหนดเป็น ค่าที่เคยใช้นะในตอนนั้น แล้วก็ grid size 1 microsec โอเคนะครับ แล้วก็ กำหนดค่า value ของตัว สัญญาณแต่ละตัวนะในนี้ จะใช้เป็น ค่านับนะครับ value เขา นี่ก็จะเป็น ให้นับทุก1 microsec ก็โอเคนะครับ ลองย่อ เข้ามาดูนะ ก็จะเห็นสัญญาณเป็นอย่างนี้ กด Ctrl Shift ค้างไว้แล้วก็เคาะปุ่ม Space Bar นะ ต่อไปของ B นะครับ value แล้วก็เขา value timing อันนี้ก็ปรับเป็น เขา every เป็น 2 เท่านะครับ เป็น2 microsec ก็ได้สัญญาณแบบนี้ ท้ายก็เป็น carry in นะครับ carry in ก็เป็น 1 2 4 นะ4 microsec ก็จะเป็นอย่างนี้นะเราก็จะได้ truth table ครบเลยนะ0 0 0 0 0 1 0 1 0 0 1 1 ไปเรื่อยๆจนถึง 111 นะครับ จากนั้นเราก็เซฟ waveform ไฟล์ตรงนี้นะไฟล์ waveform ตรงนี้ ลองซิมดูครับ ไปที่ Processing Simulator Tool สั่ง Start การซิม ลองดูผลการซิมที่ Processing Simulation Report ลองตรวจสอบดูก่อน ไม่แน่ใจว่าจะถูกหรือเปล่า ดูพร้อมกัน 1 0 0 1 ถูกต้อง 1 1บวก1เป็น2ถูกต้อง carry out ไป1ได้2ถูกต้องนะครับ1บวก1ได้2ได้ผลรวม0 C out ได้2นะครับ แล้วก็ ตรงนี้โอเคครับ2 1บวก1บวก1ได้3นะ3ก็1บวก2ก็เป็น3นะตรงนี้ถูกต้องนะครับ ต่อไปเราจะ burn โค้ดลงไปใน IC นะครับ Tools นะครับเมนู Tools Programmer เพื่อเรียกตัวโปรแกรมเมอร์ขึ้นมา ก็ ตัว โอเคครับ USB Buster ตรงนี้เรา จะลบทิ้งก่อน เราจะลอง Auto Detect ดู โอเคนะ C ปรากฏ จากนั้นก็ คลิกไฟล์ที่เราต้องการจะ burn นะครับ adder 1 struct POF ไฟล์นะ แล้วก็ติ๊กตรง โปรแกรม config ก็ start นะครับ หน้าต่างหายไปนะ กดอีกครั้ง โอเค นี่ก็สิ้นสุดการ โปรแกรมโค้ดออกไปใน IC ต่อไปเราลองมาดูในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ เห็นว่าตอนนี้เรา ต่อสวิตช์ด้าน ขวาตรงนี้จะเป็น A นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น B แล้วก็ตัวต่อมานี่จะเป็น carry in C in ส่วนการตั้งตอนนี้เราตั้งให้เป็น 001 นะ ก็รวมกันได้ 1 จะเห็นว่า LED ดวงสีแดง ด้านบนขวา สุดตรงนั้นสว่างนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสีแดงนี่เป็น sum ก็ มีค่าเท่า1ก็ถูกต้องนะครับ0บวก0บวก1ได้ 1 ต่อไปเราลอง ปรับ เป็น input เป็น 0 1 1นะ1บวก1ก็ได้ 2 เห็นว่าดวงสีแดงที่สว่างเมื่อกี้ดับไปนะ แล้วก็ดวงที่เป็น carry out คือดวงสีเขียวติดขึ้นมาแทน carry out ก็เป็น2นะ sum เป็น logic 0นะครับ carry out เป็น logic 1 carry out เป็น 2นะค่าเท่ากับ 2 ก็ถูกต้องนะครับ ลองอีกสักค่าแล้วกันนะลองบางค่าปรับเป็น input เป็น 1 1 1นะ1บวก1บวก1ได้ 3 ก็จะเห็นว่าตอนนี้ carry out ดวงสีเขียวแล้วก็ sum ดวงสีแดงสว่างขึ้นมาพร้อมกันนะ sum ก็เป็น1นะ carry out เป็น 2 1บวก2ก็ได้3นะถูกต้องตรงกับ input ตรงนี้ครับก็ถือว่าการเขียนโค้ดครั้งนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ สวัสดีครับ